เอาของพี่โต้งครับ
โอ้ยมันยังไม่กลัว
พี่โต้งครับพี่โต้งโอ้ยประเทศไทยครับประเทศไทย
กลัว
ประเทศไทย โอ้โหช็อตนี้
มันยังไม่กลัว
ช็อตนี้เห็นพระอาทิตย์ด้วย
โอ้โหมันยังไม่กลัว
นี่ใช้เขียโอ้ยโกโต้งครับ
มันยังไม่กลัว
เช้าบริการไม่บริหารเอวอย่างดีครับ
โอ้โหบริหารเอว
โอ้เช้ามายังอยู่
มาแล้ว
ออกมาขาวแล้วครับผมโอ้โห มาขาวแล้วมาขาวแล้ว โอ้มันนะครับมัน
เช้านะครับ
โอ้ไหนครับมาขาว โอ้ขาวแล้วมาแล้วโอ้ยไซส์ใหญ่อีกแล้วไอ้ขาว โอ้ยข้างปานข้างปานโอ้ข้างปานนะครับไซโลครับข้างปานโอ้ย
โอ้ย
ข้างปานไซโลครับผม
ข้างปานชมพูกับไตโต้งสมิหลา
กับเรือ
ลีลฎาทราเวล & ฟิชชิ่ง เรียกยาก
จัดไป
เดียวเลยลูกเอ้ย
จัดไปไม่ให้ออกเลยไม่ให้ออกไม่ให้ออก ลอง โอ้ยขนาดเก๋านี่คือ
เป็นลูกคาง
หมุนเป็นลูกคางเลย
ลอยขึ้นเรือเลย
โอ้ย หมุนเป็นลูกคางเลยตัวเป็นโลอ่ะ
ติดเอากู
โชว์ก่อนด้วยโชว์ก่อน เก๋าเลยโอน หมุนเป็นลูกคางแล้ว
ลอยลำเลยเอ็นดูปลาอย่างเล็ก
ลุงพลาดแล้วกินคันนู้น